เมาดิบสลงเออ
อ่ะ จ้า
อ่า
อ่ะคราวนี้อีอีเอิญเขามากิน
อ้าว เอาเอิญเอิญอ้าวคำว่าเอิญก็คือเรียกนะคะ
ค่ะ
อ่า เรียกเรียก
มากะภาษาลมเนาะ
อ่าเอาเอาเอา
ภาษาบ้านเฮาเนี่ย
เอาบ้านเฮาเอาเอาไทยกับลาวนะปนกันนะเอา
มาเด้อค่ะ
มาเด้อค่ะมากินตำส้ม
มากินอาหารพื้นบ้านบ้านเฮาค่ะ บ้านไทยลมค่ะ ของดีไทยลมก็คือตำส้มตำนี่ค่ะค่ะ ปูปลาร้าค่ะ
บุปลาอืม
จ้า
ก็ซื้อมาสิบหน่วยบ่
จ้า จ้าคนจะคน
แล้วทีนี้คนมีแปดคนบ่
จ้า
แล้วทีนี้อ่าฟินแลนด์ไทยการเด้นนี่ประกาศไว้บ่
จ้า
แม่นบ่ได้ยินกันได้ยินกันทุก
จ้า จ้า
ค่
คนบ่
จ้า
ะ
ห้ามกินเกินบ่
กินเกินคนละหนึ่ง
กินเกินหนึ่ง
แล้วมัน
ลูก
ลูก
แล้วทีนี้มันอีเหลือหรือมันเกินละเหลือหรือบ่เหลือ
มันมันก็เหลือสองหน่วย
มันก็เหลือสองหน่วยนะเนาะ
เหลือสองหน่วยนี่เหลือแท้เลยเนี่ยเอาเออ
เออเหลือเหลือสองหน่วย
แล้วทีนี้ ทีนี้เป็นอย่างจังบ่กินอีถามก่อน เอา
เป็นอย่าง
ทางที่ยากอยู่ยากบ่
ฮะ
ยาก
อิ่มยากอยู่
ประกาศอยู่ประกาศ
เอ็ม
เออ
ไว้
เออ
เออเออเอออิ่มแท้หรือ
เอ็ม
อยากอยากกินอีก
บ่แท้
เอ็ม
อยู่แต่ว่า
อ่าฮะ
อันเพิ่นเพิ่นประกาศไว้ว่าผู้ใดกินเกินบ่ได้
โอ้เจ้ากระซื้อกัน
อ๋อบ่ได้คนซื้อ
แล้วทีนี้ แล้วถือไว้เป็นหลักฐานเนี้ยเออ
เออ เออ
แล้วเอาไปถามถามแล้วเป็นอย่างจังบ่กิน
บ่กินกับเพิ่นว่าให้บ่ให้กินเกินคนละหน่วย
มีแต่ความสัตย์ซื่อเด็ดเนาะ
เออ มีแต่ความซื่อ
โอ้สื่อแท้ๆเนาะวันไหนอ่ะเอาจิตสมแล้วที่เป็นจิตอาสา
เป็นจิตอาสา
อ่ะแล้วทีนี้
อาสา
ค่ะ
ถามคุณน้ำคำนะคุณคำคุณคำแล้วคำเห็ดคำมาเหรอคุณเห็ดแล้วเป็นอย่างจังจังบ่กิน
เออ เมื่อกี้นี่คือ อันนี้เดี๋ยวค่ะเพราะว่า
ฮะ
ซื้อมาสิบหน่วยมีคนอยู่แปดคนค่ะ แล้วก็กินคนละหน่วย เพิ่นว่าบ่ให้กินเกินคนละหน่วย ถ้ากินหลายก็อ้วนหลายค่ะ ก็เลยว่าลดหุ่นแด แล้วก็มีแต่ความซื่อสัตย์ค่ะ ก็เลยซื้อก็เลยบ่กิน
เออ
อ่ะเอาแล้วแล้วคนที่เขาเข้ามาเบิ่งคลิปของไอ้บ่ว่าเขาในขี้ทีที่ละ
ค่ะ
บอกกินดีหรอ
บ่ บ่คิดดีหรอกเขามีแต่ความสัตย์ซื่อเดี๋ยวเขาบ่ได้
ฮะ
กินเกินนะ
เขาก็ยังไปเบิ่งนะเห็นอย่างกันเนี่ยว่าที่ไข่ยกไข่มาสองหน่วย
ยกใครเอาสองหน่วยที่แข่งกัน
เขาไปเปิดเบิ่งแล้วเขาจะได้คาดเปิด
เอาแล้วนี่บ่ ค่อยเจ้านี่ค่อยว่าเจ้านี่ใช้เงินบ่เป็นเจ้านับคนมาเนี่ยค่อยว่าแล้วเกิด
ไปลงที่คนซื้อ
เออไปลงที่คนซื้อ
ลงที่คนซื้อ
แทนที่ซื้อมาสามแพ็ค
เออสามแพ็คไม่ลงอยู่
สามแพ็ค ได้กินคนสองหน่วย
โอ้ยคนละหน่วยได้กินคนละหน่วยแทนที่ได้กินคนละสองหน่วย
คนละสองหน่วยต้องโทษคนซื้อนี่นะเออนะ
เออ บ่หน่วยเดียวนี่มันภาษากันนี่ก็ถ้าสองหน่วยนี่สากัน
เออ เออเออ สากันมันมาละเออเออแล้วหรือหรือว่าเอาเอาหรือสร้างเจนอีกากินมาเนี่ยสร้างเจน
เป็นจิตอาสาเดี๋ยวเนาะ
โอ้โห
กากิน
กินแล้วอันเนี้ย
เพราะว่าเขาประกาศมาแล้วดิ แล้วทีนี้เฮงเด็กกับ ต้องเด็กกับใครส่งเนาะ
เอาไว้หลานเนาะ
เอาไว้ให้หลานกิน
เอา
กินกันละไว้ให้ล่า
เอาเอาลงสรุป
เอออิ่มแล้ว
บอ
แล้วเอาไว้ให้หลานกิน
ต้องมาถามผู้นี้มานี่ไอ้สิร้อนจะวาง
สรุปแล้ว
เอาไว้ให้หลานกิน
ได้
เอาไว้ให้หลานกิน
ความคิดของเจ้าเนี่ยจะประกาศไว้แล้วต้นคลิป
เอาไว้ให้หลานกิน
บอแมนต้นคลิปเจ้าวางไหนก็กินแล้วมันเป็นยัง กินแล้วมันเป็นอย่างเขาเลยเพราะ
ไม่ทางไม่ไม่ที่กินแล้วมันนี่ขึ้นอยู่คนเดียวจ้ะ
เออพอพาอย่างที่อันคุณยายนี่ก็พอเท่าเพิ่นไปแล้วเป็นมาหรือยังไงไปแล้วก็ยันอยู่
ไหวแล้วจ้า
อันนี้ลองดาวเด้อลองดาวให้พวกเขา
ละอองดาวแท้วยานละละอองดาวอะ
ทีนี้อีสรุป อีสรุปเป็นความผิดอยู่ไผบ่แม่นทางซ่องนี่ประกาศเด้อนี่โตการนะเนี่ยเออนี่นี่เจ้าว่าอย่างไหนเจ้าว่ามาเจ้าวางไหนไปประกาศไว้ก่อนกินคนละสองหน่วยมันนี่เป็นหยังฮะเร็ว
มันนี่มันนี่นอนบ่หลับ มีแต่แม่หังแม่ไม้
ฮะไม่อย่างก็
มีแต่แม่หังแม่ไม้
ก็เลยบ่ให้กินไข่
แล้วก็เลยบ่ให้กินกินแล้วมันนอนบ่หลับ
โอเค
สรุปลงตรงนั้น
เอาเรื่องอีลงแบบไหนเนี่ยเอาวะทีนี้อีลงคลิปสองหน่วยเอาสองหน่วยนี่ไปเห็นอย่างเงี้ย
สรุปแล้วบ่มีผู้กินก็อย่าไปให้หลานกิน
เอาไปให้หลาน
เออหลานกินแล้วไก่ไก่ก็เหลือชิ้นหนึ่งก็
ไก่ก็เหลือ
อ่าสรุปแล้วหลาน
ไก่โอ้ก็เหลือ
หลานไม่มีส่วนร่วมก็เลยรับโชคไปนะคะคือไข่สองลูกนะคะ
ก็เลือกยัง
<laughs> อ้าวหลานชายชื่ออะไรเนี่ยหลานสาวหรือหลานชาย
หลานสาว
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำทิพย์
อ้าวไข่นำโชคนะคะ งวดนี้ต้องมีสองนะคะ
วันนี้ต้องมีสองสองศูนย์นะคะออก
เออเออเออสองศูนย์นะคะอ่าแล้วสามตัวคืออะไรคะ
สองศูนย์ สามศูนย์
อันกลมๆนี้ก็เป็นศูนย์แล้วเดี๋ยวเนาะ
เออก็สองศูนย์
เอาตีเป็นเล็กอีก
อืมเอาโมเมนต์อันนี้
เอาแล้ว
สิบลูก
เจ็ด
สองตัวก็หนึ่งศูนย์นะเอา
เอา
เอาแล้วอย่างเอาเอา
หนึ่งศูนย์แล้ว อันนี้ก็สองศูนย์สามตัวก็ จากคนแล้วเนี่ย เอาใช่ไหม
แปดแปด แปดสอง
แปดสองศูนย์
เออเอา
เอาแล้วบัดเนี้ยเอาแล้ว
อ้าว ออกคลิปออกหลาย
ไป แปดสองศูนย์
แล้ว
อ้าวโอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ออกมาแล้วเมียเขาอยู่บ้านบ่ได้เด้อนะ
ขอบคุณนะคะไข่สองลูกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอ้
<laughs>